ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรากันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ Spesmm กันเลยค่ะ และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย และมาเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และมาเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลในวุ่นวายก็สามารถล็อกอินใน Google กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ และหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย เราก็จะไปที่บริการเติมเงินกันเลยนะคะ และมาเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึง 2 ช่องทางกันเลยนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ และมีขออภัยค่ะ และเมื่อเติมมากกว่า 1,000 บาทนะคะ คุณก็จะได้รับโบนัสถึง 5% กันเลยทีเดียวนะคะ และช่องทางที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ และเมื่อเติมมากกว่า 1,000 บาทนะคะ คุณก็จะได้รับโบนัสถึง 2% กันด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการ แล้วก็ไปที่เติมเงินกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรากันนะคะ แล้วก็จะคลิกไปที่ TikTok กันเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ Account ที่เราจะทำนะคะ ก็ต้องเป็น Account สาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบริการนะคะ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันหลากหลายบริการเลยนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นบริการที่ 2 เลยแล้วกันเนาะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ แล้วเพื่อนๆก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลย ส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวน 100 แล้วกันนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ 9 นาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 9 บาทนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปกดสั่งซื้อกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และหลังจากที่เราสั่งซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ แล้วมาเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะของเรานะคะ ระบบก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะ เราก็จะไปที่แนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ แล้วมาเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแชร์เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่น 15% กันเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ 100 บาทกันอีกด้วยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ Spesmm นะคะ และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งแชร์ยิ่งได้คนแชร์เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยนะคะ และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ก็ไปที่ตัวช่วยเหลือกันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลย และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับมาที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้นะคะ มาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพหรือแทรกเป็นสลิปนะคะ ก็ไปที่ Attach File กันตรงนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไปที่ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วมาคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สแกน QR code กันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะกลับมาที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่ 7 คนเองนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ และเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย และในวันนี้นะคะ หากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ